สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษในเดือนกรกฎาคม ก่อนที่จะดูดวงเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงเนาะว่านี่คือการดูดวงในภาพกว้าง เพราะว่าเห็นแต่ดาวจรไม่ได้เห็นดาวของแต่ละบุคคล คุณก็ใช้เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเนาะมาดูดวงของคุณในเดือนนี้กันสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาจนถึง 14 มิถุนาแต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่พฤษอันนี้จะดูได้ตรงกว่าในเดือนนี้ดาวราหูดาวเจ้าเรือนการงานจรทับลัคน์ราหูทับลัคน์ชาวพฤษเป็นราหูที่ให้คุณนะเพราะฉะนั้นพฤษจะดีในเรื่องของการงานดาวราหูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแต่ว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ราหูเป็นดาวไหวพริบปฏิภาณนะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งคุณจะตัดสินใจได้ดีเอาตัวรอดได้นะแต่ว่ามีข้อแม้คือคุณต้องอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ ให้ใช้ด้านดีของดาวอย่าใช้ด้านเสียของดาวดาวทุกดวงมีทั้งดีและเสียอยู่ที่คุณจะเลือกใช้เลือกตัดสินใจเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนอยู่เหนือดวงราหูด้านดีคือไหวพริบปฏิภาณอีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของอารมณ์แล้วราหูเข้ามาจรร่วมกับพุธซึ่งดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังการตัดสินใจจะมีการตัดสินใจผิดพลาดได้หรือระวังในเรื่องของคำพูดเพราะว่าคำพูดจะสร้างศัตรูจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการงานเกิดขึ้น ศุกร์ตนุรักษ์นะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนด้วยมาจรอยู่ในภพสหัชชะสหัชชะหมายถึงการเดินทางก็ได้เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานบ่อยขึ้น หรือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเพราะสหัชชะเองก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเหมือนกันนะหรือคุณอาจจะมีการปรับรูปแบบการทำงานให้ลงตัวมากขึ้นปัญหาของคุณตอนนี้ก็คืออยู่ที่เสาร์ซึ่ง เล็งมาที่อังคารและศุกร์นะดาวกลุ่มนี้เขาเป็นดาวคู่ศัตรูเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกับอังคารแล้วก็กับศุกร์ด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ ตัวคุณค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายหรือว่ามีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างนะในเรื่องของการงานดาวราหูเจ้าเรือนการงานที่จรกุมลักษณ์มีโอกาสที่คุณอาจจะขยับออกมาเป็นนายของตัวเองมีธุรกิจการงานของตัวเองหรืออย่างน้อยๆก็คิดที่จะอยากทำแบบนั้นนะยิ่งถ้าคุณทำงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ดาวการงานทับลักษณ์นี่ทำให้คุณโฟกัสในเรื่องของการงานแล้วก็ขยันทำงานมากขึ้นมุ่งมั่นมากขึ้นนะมีงานทำไม่ขาดเป็นช่วงชีวิตที่คุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จด้วยความมานะพยายามของคุณด้วยความสามารถของตัวคุณ ศุกร์ที่จรร่วมอังคารคู่มิตรทำให้คุณได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการงานนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จมีโชคลาภนะอาจจะได้เงินได้รับรางวัลจากเจ้านายหรือคุณอาจจะมีการทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนพี่น้องอย่างที่บอกเสาที่เล็งมาแม้เจ้านายจะอุปถัมภ์จะสนับสนุนแต่ก็อาจจะมีปัญหา ให้อาจจะมีปัญหากันบ้างมีเรื่องที่ขัดอกขัดใจกันบ้างนะเพราะเสาเองเป็นศัตรูกับอังคารอันนี้เป็นดาวคู่แตกหักหนักๆเป็นศัตรูกับศุกร์ดาวประจำตัวของคุณคือทำให้อึดอัดอะเบื่อหน่ายอึดอัดอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีบ้างนะคืออาจจะสนับสนุนด้วยกดดันด้วยอะไรแบบนั้นนะ พฤหัสเจ้าเรือนลาภะซึ่งจรอยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นพฤหัสก็เป็นดาวของความสำเร็จแล้วก็เป็นดาวผู้ใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ยังส่งเสริมยังสนับสนุนยังให้โอกาสนะ วันที่2เนี่ยดาวพุธก็จะย้ายออกแล้วเพราะฉะนั้นก็จะเหลือราหูเจ้าเรือนการงานทับลักษณ์คุณอย่างเดียวการตัดสินใจหรือว่าเรื่องของการงานคุณจะดีขึ้น มันจะปลอดโปร่งโล่งใจมากขึ้นนะเพราะว่ามันไม่มีดาวคู่ศัตรูไปกดทับอยู่นะทีนี้คุณต้องระวังในเรื่องของสุขภาพบ้างบางทีอาจจะเจ็บป่วยเพราะว่าพักผ่อนไม่พอเนื่องจากคุณมุงานหนักนะก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยส่วนปัญหาความขัดแย้งก็มีโอกาสที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในเรื่องของการเงินดาวพุธเจ้าเรือนการเงินจรกุมรักคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็คิดอยู่กับเรื่องงานกับเรื่องเงินนะหาเงินเก่ง พุธหมายถึงการติดต่อสื่อสารนะเพราะฉะนั้นชาวพฤษก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของติดต่อเจรจานะผู้ใหญ่เจ้านายชี้ช่องทางผลประโยชน์รายได้ให้มีผลประโยชน์จากการทำธุรกิจการค้าในทิศทางที่ดีการเงินคุณจะมีความคล่องตัวนะการเสี่ยงจะมีโอกาสสมหวัง พุธอีกเรือนเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะก็หมายถึงการมีรายได้ใหม่ๆรายได้เสริมเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝัน มีอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุจรอยู่ในภพการเงิน พันธุนี่แปลว่ามั่นคงก็ได้พันธุแปลว่าครอบครัวแปลว่าพี่น้องก็ได้เพราะฉะนั้นคุณก็จะ ได้รับการสนับสนุนในเรื่องเงินเงินทองทองจากครอบครัวจากพี่น้องนะหรือว่ามีผลดีในเรื่องของอสังหาได้บ้านได้รถการเงินคุณจะมีความมั่นคงขึ้นพี่น้องครอบครัวช่วยเหลือแต่ว่าอาจจะมีการเดินทางบ่อยหน่อยนะการเงินเนี่ยในเรื่องของรายได้เงินที่เข้ามาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าในเรื่องของรายจ่ายยังมีต่อเนื่องด้วยเสาที่ยังเล็งอังคารแล้วก็เล็งศุกร์อยู่นะ ในเรื่องของความรักอังคารเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่ในภพสหัชชะร่วมสุขตนุรักษ์ตัวคุณ เพราะฉะนั้นก็คนที่ยังไม่มีคู่นะคุณมีโอกาสที่จะเจอคนรักคู่ครองจากการเดินทางการติดต่อธุรกิจการงานร่วมกันหรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพื่อนฝูงแนะนำให้ เสาร์ที่เล็งมานี่อาจจะทำให้คุณ อึดอัดหรือว่าตัดสินใจยากนิดนึงจริงๆก็ไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวรอให้อังคารกับศุกร์เขาเดินพ้นจากการโดนเล็งจากเสาร์ก่อนคุณก็จะปลอดโปร่งมากขึ้น ส่วนใครที่มีคู่แล้วก็อาจจะมีปัญหากันบ้างในเรื่องของอารมณ์นะอาจจะเบื่อในเรื่องของการกระทำของคู่หรือมีปัญหากันในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของหนี้สินเรื่องค่าใช้จ่ายเงี้ยปัญหาก็อาจจะเข้ามาเยอะหน่อยก็ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคุยกัน วันที่2กรกฎาคมดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและพุธเจ้าเรือนปุตตะจรเข้าพบการเงินดาวเป็นเกษตรเป็นจังหวะเรื่องการเงินที่ดีที่สุดของชาวพฤษเพราะการเงินคุณเป็นเกษตรการเงินเป็นเกษตรนี่คุณก็จะหาเงินได้ง่ายหาเงินได้คล่องมือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะมีรายได้เข้ามาได้ไม่ขาดมีโอกาสที่จะได้เก็บเงินแล้วล่ะนะอาจจะสะสมเงินเพราะว่าตอนนี้อาจจะมีรายได้เข้ามาทั้งรายได้ประจำทั้งรายได้เสริมเรียกว่ารายได้ช่วงนี้ค่อนข้างดีคุณที่พื้นฐานการเงินดีอยู่แล้วจังหวะนี้การเงินของคุณจะรุ่งเลยนะจะพุ่งเลยจะยิ่งดีขึ้นไปอีก พุธที่จรร่วมอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุเห็นไหมคุณมีโอกาสที่จะมีโชคจากบ้านจากรถนะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเสี่ยงโชคคิดเลขอะไรไม่ออกก็เลขบ้านเลขรถส่วนใครที่จะซื้อหรือจะขายนะจะขายบ้านขายรถซื้อบ้านซื้อรถอันนี้สมหวัง แล้วก็พุธเขาเป็นดาวโชคประจำเดือนด้วยเพราะฉะนั้นก็ลองเสี่ยงโชคดูนะ วันที่9กรกฎาคมเกตจรเข้าที่ราศีสิงห์ภพพันธุแต่คุณก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยหน่อยนะเกตนี่ก็เป็นดาวเดินทางได้เหมือนกันหรืออาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงาน แต่จริงๆเรื่องย้ายงานยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆจะย้ายมันก็ต้องย้ายแล้วเนาะเกตเขาเป็นดาวศักดิ์สิทธิ์นะเล็งอยู่กับดาวพฤหัส เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เครื่องรางของขลังมาบูชาเนาะหรือว่า ใครนอนฝันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองตีเป็นตัวเลขหรือลองตั้งจิตดีๆแล้วก็อธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณนะก็อาจจะมีโชคมีลาภแบบที่คุณไม่คาดฝันก็ได้ วันที่17กรกฎาคมดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุจรเข้าพบสหัชชะดาวเป็นมหาจักร นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ มีโอกาสที่จะได้พบเพื่อนเก่าเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะ แต่ว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยเขาก็เป็นทั้งดาวคู่ธาตุกับดาวเสาร์แล้วก็เป็นดาวคู่ศัตรูด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในกรณีที่คุณมีเพื่อนมาชวนเพื่อนหรือญาติพี่น้องอะไรเงี้ยมาชวนลงทุนชวนทำธุรกิจอะไรตอนเนี้ยแล้วเสาร์เองก็เดินถอยหลังด้วยพฤหัสก็เดินถอยหลังเพราะฉะนั้นในการที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองต้องใช้ความระมัดระวังมากๆนะ วันที่ 20 กรกฎาคมดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและพุธเจ้าเรือนปุตตะจรเข้าภพสหัชชะ วันเดียวกันดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพพันธุดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณและดาวเจ้าเรือนอริจรเข้าภพพันธุนะเพราะฉะนั้น ตัวคุณไปจรอยู่ในภพพันธุเนี่ยมันเป็นโอกาสดีที่คุณจะมีบ้านมีรถนะหรือว่าใครมีอยู่แล้วก็อาจจะ ซื้อเพิ่มได้เพิ่มนะพันธุแปลว่าความมั่นคงเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวคุณแล้วไปอยู่ในเรือนอาทิตย์เนี่ยศุกร์กับอาทิตย์เข้าเป็นดาวคู่สมพลกันนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวคุณยิ่งถ้าคุณมีพรสวรรค์หรือมีความรู้เฉพาะด้านเฉพาะทางแล้วทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแบบเนี้ย อันนี้เรียกว่าจะไปได้ดีค่อนข้างเด่นนะ สำหรับใครที่มีแฟนหรือว่าคบกันมานานๆนะก็มีโอกาสที่จะได้ลงหลักปักฐานนะมีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัวแล้วก็ช่วยกันนะแต่งงานแล้วก็ช่วยกันสร้างฐานะสร้างครอบครัวได้เป็นปึกแผ่นนะโดยเฉพาะคุณที่ ทำงานที่เกี่ยวกับการพูดการติดต่อสื่อสารการโฆษณาประชาสัมพันธ์การเป็นตัวกลางนายหน้าตัวแทนหรืองานที่ต้องพบปะผู้คนจังหวะนี้จะส่งผลดีมากๆนะเพราะว่าการเงินการทองจะค่อนข้างคล่องตัวมาก คุณจะได้รับความร่วมมือที่ดีทั้งจากคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือผู้ใหญ่กว่าเห็นไหมเพราะว่าดาวพฤหัสที่เล็งมาอย่างศุกร์ตนุรักษ์เนี่ยดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชคเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่จะมอบโอกาสมอบโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานให้เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณก็อย่าปฏิเสธนะมีงานอะไรไม่ว่างานจะมากจะหนักทำไปก่อนเพราะว่ามันจะเป็นความก้าวหน้าของคุณนะแล้วก็ในเรื่องของ ทั้งหน้าที่การงานและเรื่องการเงินการทองของคุณจะคล่องตัวขยับขยายแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนี่คือภาพรวมของชาวพฤษในเดือนกรกฎาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า